Mount, and it's Mason Mount's goal.
สวัสดี จ้าพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนำยาย
Brilliantly finished, his first in the Champions League this season.
ลี
He's eleventh
ก๋วยเตี๋ยว
across all competitions
ลูก ชิ้นหมู
and has fired the holders back into contention here.
ผ้าขี้ ริ้ว
They lead on the night. It is still Real Madrid in front in aggregate,
เห็นบ่พี่น้อง เป็นแต่กินบ่จ้า
but we have a proper tie on our hands here at half time at the Bernabeu.
รุ่น รุ่น ถ้วย
It is Real Madrid nil, Chelsea one.
มาจ้ามา กินก๋วยเตี๋ยวน้ำยายลีพี่น้องจ้า
Real Madrid with a slender aggregate advantage.
โอ้ย
This match is brought to you by Pepsi Max, UEFA Champions League official sponsor.
เดี๋ยวพ่อใหญ่เราก็ ดังทีวีใช่ปะ
เราดูลูกทำอะไร
No, I don't hear any.
คนลาวไง
You know.
เออ
ไม่อย่างไร
บอกโทรทัศน์แล้วเสียงดัง มันกดเปิดเสียงดังก็เก่าป่ะเนี่ย มาแล้วตัวกวน <laughs> เห็นแล้วมาแล้ว
จอดดูแม่ดิ
ชอน you okay ฮะหลานน้อยหลานน้อย เห็นยายสิกินก๋วยเตี๋ยวแลนมาหมดแล้วพี่น้อง
ตามให้แล้ว ตามไปไวเลยนะ
เห็นยายสิกินก๋วยเตี๋ยวแลนมา
ไม่ถ้าไม่ถึงสิบนาทีให้ร้อยเลย
มาจากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำยายลีพี่น้อง ขาไก่ผ้าขี้ริ้ว ขาไก่ตุนขาไก่ผ้าขี้ริ้ว เป็นแซ่บแต่แซ่บพี่น้อง
ใครบอกใช้ย่างบัญชีอ่ะ ไม่รู้อ่ะทันไม่ทันแม่ก็เคาะพ่อมึงตีเปิ้งเปิ้งเปิ้ง
อันนี้ผ้าขี้ริ้วนี่ ผ้าขี้ริ้ว
ไหนมึงจะอาบน้ำเซ็ตเหรอ
อันนี้ตีนไก่ ตีนไก่ กินบ่ได้ มันกินบ่ได้ มึงนะขวดโคกลานลิ้นพี่น้องเอ้ยกะ
ไอ้แสบน้อย ไอ้แสบ
ก๋วยเตี๋ยว อืมมามาพี่น้องมากินน้ำกัน ยั่ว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 น้ำกัน
มีสุยางว่ะ
นี่สุยางสุแนว
อร่อยมาก
อร่อยมาก เห็นไหม ร้านกระกวน มันจะใส่ตีนบ่ได้มันใส่มือพี่น้อง ใส่ตีนเหยียบโต๊ะข่อย มันกวนมันกวนร้านมันกวน ขึ้นเลยบัดนี้
ยายไม่ได้กินดี
เออขาเงือบานว่าสิงโต เออเอา
ยายไม่ได้กินดี
มันกวน กวนข่อยแล้วพี่น้องบัดนี้
ว่านแกแต้ม
อ่า มักสำหรับบัดที่นี่
โตโตอ่อนในแหลงสิเหรอลูก ดู
มาพี่น้องบ่ก๋วยถ้วยถ้วยก๋วยถ้วยก๋วยเตี๋ยวยายนาลี น่ากินบ่จ้า น่ากินได้พี่น้องมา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 กินน้ำกัน เอาไปหักกล้องคือหักขึ้นหักลงอยู่พุ่นนะ ดาราข้างหลัง มาจ้ามาจ้ามากินน้ำกันพี่น้องก๋วยเตี๋ยวรอบดึก ไอแลนด์ก็สองทุ่มแล้ว สองทุ่มแล้วจ้า แซ่บ เมื่อคืนกินไปแล้วถ้วยหนึ่ง
We're building a network of three sixty health centres where V H I's very own doctors, consultants and a range of medical teams will take a more rounded approach to health. With more services for our members than ever before and cover available on all our health insurance plans. It's healthcare built with you at the heart of it.
อืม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 
มันปวดขา บ้า
ผักบุ้งลวก
Our latest V H I three sixty health centre in Carrickmines, Dublin is now open. V H I.
ผักบุ้งลวกแล้วก็
น่องไก่ตุน
อือหือ ละลายในปากพี่น้อง
Cauliflower baked four hundred gram. Talk about great prices baked in.
ไปกินบิงซูมามื้อนี้แซ่บแซ่บแม่
Mix and match.
ไม่ได้กินโดนนะมันแซ่บได้หรอมื้อเนี่ย
อืม
เออจะเอายายมึงอะ โอ้ย
น้องปอนหนึ่งกระดาษหนึ่งกระดาษทิชชู่แม่จากแผ่นเนาะอันนั้นตกกวนมาแล้ว
ยายมึงก็ได้
กินมาแล้ว
มามามาชัน ไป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 
โอ้ยแผ่นหนึ่งก็หน่อยแท้
เอาบอกแผ่นหนึ่งเนาะ
เออก็แผ่นหนึ่งละ นี่นี่นี่
หาว
หาวแล้ว
หาว หาว หาว
นี่เรื่อยๆเนี่ย มันใหญ่กินไม่ได้หรอก
เห็นมองเลยละเห็นมองเลยละเห็นมองเลยละ เห็นมองเลยละ
แซ่บบ่แซ่บก็ซื่อๆอยู่เนาะหางคน แซ่บพี่น้องแซ่บ
จานนั้นห้าสิบบาทนะคะผม อะพิว
Yeah, um, really important at the weekend, so I'm delighted with a great performance.
อ่ะ
It's a really well worked
จานละจานละห้าสิบยูโรหมดแล้ว
Really
อืม
Kovacic plays a good ball in. Loftus-Cheek with the touch. It comes off Werner and falls lovely onto Mason Mount's path. It's a really nice
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ
Two centre halves. Whoa.
มันก็แซ่บแล้วมันมีครบเครื่องทุกอย่าง
Massive two fullbacks play cover. It's way too late. Um, talk about coordination. This is
เห็ดหอม
Nacho coming in, and you can see there there's
อืม
Really nice. Wide open, one for Chelsea, they get through the did, and really nice
อ่อนละเลยคืออ่อนบอกเปียกเสียลูก
อืม
Smashing that one as well across the wing.
ป้าดกินหมดแต่แม่
อืม
ป้าด
Chelsea be delighted
เพื่อประเภท
looking back at that and thinking,
กินหมดแล้วเนาะหิว
Because Kevin, I mean, he almost immediately said, where did that space come from?
น้องปัวว่าป้ากินหมดติแม่สั่นข่อยยักสั่งพิเศษเนาะ <coughs> สั่งพิเศษเนาะ <coughs> ทุกอย่างพิเศษ
เสียบ้านเขาไม่ได้หลายปานนั้นเนี่ยเนาะ
กลับเมืองไทยเหรอเดี๋ยวเพชรกิน <coughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อันนี้คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเลยปะไอ้ไอ้นั่นมันเข้มข้นดี
You would say that they didn't create enough
น้ำซุปนะ
chances in that first half. They did have
<coughs>
Yeah, they had half chances, maybe.
แซ่บหลายพี่น้องอืม
เอาเรื่องลูก
แซ่บครับ
โอ้ยแบบนี้
เตาอบก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวของแม่นะเตาอบชาลี
นะ
เตาอบญาติอีลิลี่เลียขนมหลานโอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ยแซ่บยังคักเอ้ยเลือดสแมนแตนมาเด้อจ้าเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำยายลียายลีมอตะกินไม่ได้เอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้น เอฟ ซี ทั่วโลกแล้วมากินน้ำกัน ไอ้ฟ้ามาแม่ฟ้ามาฟาดก๋วยเตี๋ยวน้ำยายลีแม่ฟ้า
Tonight to come as well. That's Bayern Munich against Villarreal with Bayern one nil down ahead of this second leg. We've highlights of that coming up.
แซ่บจ้าฟ้าเลย <laughs>
The second half in the
ส่วนน้าอ่อนอยู่เมื่อวานน่ะ
อ่อนมาเด้ออ่อนเอ้ย ถ้วยบักใหญ่อ่อนเอ้ย อืม
อืมยามหิวข้าวยังคักเลย หิวข้าวอย่างคักเลย หาตาไปไปขอตาอยู่สิขอตา
นี่เราเรียนตะตู้
Irish and National.
เรียนตะการพนันหลาย
Festival starts Sunday
มันแวะกินก็เข้า
R T E Player and continues Monday at two thirty on R T E two and R T E Player.
ไปผลิตเงินไหมพี่น้อง
With Sky Cinema. Whether it's high-octane action heroes or venomous
ดาราเอกนั่งเฝ้านะ
a fight for family
<coughs>
or finding a family of ninja babies.
มันมีไอ้ผักบุ้งพร้อมเนาะคือบ้านเฮาเลยอ่ะ
มันมีถั่วงอกผักบุ้ง
Or a space
มื้ออื่นก็สิอัน ไข่เจียวนั่นนะชะอมเหลือง
ดูล่ะถั่วงอกเจ้าเดือต้องบักถุงบักใหญ่นึง
อันโดยเด้อ
อืม
เธอจดอยู่บ่
จดๆเลย บ่ได้ล้างบ่ได้หยังอยู่ในถุงคือเก่าอ่ะ
Can't ignore the signs.
ผัดมื้ออื่น
If you're feeling tired, stop, take a coffee, and you're fifty-nine off.
ตามึงบอกว่าพ่อมึงเฮ็ดหยังให้กินมันยัดใส่กับอีหยังอ๋อมันเอาพุดดิ้งยัดใส่
แซ่บ
อืม
อาหารถึกปากเลยเนาะ มันจังได
มันเอาพุดดิ้งที่เฮ็ดแม่เฮ็ดอาหารเช้าให้เพิ่นแหมสีดำๆมันไหมยัดใส่ไก่ยัดไส้อะอกไก่ยัดไส้
อืมร้านอาหาร
All of our
ฮะ
ร้านอาหารเขาจังซั่นล่ะ
fresh lamb is one hundred percent Irish from Bord Bia Quality Assured Farmers.
โอ้ sorry ลูก sorry
Brought to you by Tesco.
ขาไก่อบ
เออ
ร่อนคักร่อนแน่กระดูกพี่น้อง สุดยอดเลยเตาตู้ไอ้หม้อนี่สุดยอดเลย อบดี ตุนดีว่ามันอบตุนดี ตุนดีอยู่มันมันร่อนมันน่ะ เนื้อนี่ ละลายในปากไหม
อะไรป่ะ แม่เคยรีวิวไปกินบิงซูไปปะ
อืม
เนี่ยต้องไปลอง
โอ้ยเคยดีแล้ว เอาละลายในปากเลยไก่ตุนน่ะ มันอืม
มันเปื่อย
อืม
มันร่อน
มันไปดิมึงร่อนบ่ร่อนมึงร่อนกระดูก
ไอ้ลิลลี่ถาแทกระดูกมันมีอย่างให้แท้ดอกลิลลี่เอ้ย
At A I B, we know how difficult it is to finalise home.
ไปเดี๋ยวมันมีพาไปนอนแล้วลูก มันมีพาไปนอนแล้วเนี่ย
มากันนั่งเฝ้า
Make your mortgage part easier. Our low fixed rates mean you pay even less each month.
อืมอืม กินหลายก็ได้เดี๋ยวเกี่ยวท้องหรอกอาหารไทย
A I B, we back the life.
Introducing Ireland's Edge, the new Irish
คำใหญ่ๆอืม
Brewed for those with a taste
แซ่บพี่น้องแซ่บ
professional.
อืม
Ireland's Edge, the unexpectedly professional new Irish
อืม ยำสบายนางกึดกัดกึดกัดเนาะ
In a network of three sixty health centres where V H I's very own
ยายเลยกินบ่บ่หลายดอก
and a range of medical teams take a more rounded view of your health.
ถ้วยนี่ หมด ขนาดกินบ่หลายด้วยนะ
With more services for our members than ever before and cover available on all our health insurance plans. Our latest V H I three sixty Health Centre in Carrickmines
ซุปเปอร์แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแซ่บธรรมดาเด้ซุปเปอร์แซ่บเอ้ยแซ่บเอ้ย
What is your treat?
มันเข้มข้นมันเข้มข้นพี่น้องเอ้ย <coughs> คลิปมื้อนี้ยายนาลีก็มารีวิวกินก๋วยเตี๋ยวกับ เอฟ ซี เนาะจ้ะ
A big forty-five minutes, maybe even more ahead for both Real Madrid and for Chelsea in this Champions League tie. Obviously, Karim Benzema was talked up before the game. Has Chelsea snuffed him out to a large degree?
แซ่บ
They've definitely put, paid more attention to him. Every time he's got the ball, Kante especially has been right on his toes. He's been and all over the pitch, actually, Chelsea. In the, in the game at Stamford Bridge, Real Madrid were able to break really quickly and did it really effectively. In, in this game, Chelsea have snuffed it out of sorts at all times.
อื ม
They haven't let them get forward, get break, stretch them. Um, interesting to see if that can change in the second half. But Benzema looked frustrated at times. It was very difficult for him. Someone on his toes in front and behind, never got turned, never got into the game. Um, they don't look as sharp or fresh as they did.
สบายนางตุ๋น
Um, so a change coming if they can get a goal in the second half early.
อื ม
Okay, very briefly, Stephen, do you think Chelsea can come out of this on top?
More of the same from them every chance. Um, you expect Real Madrid to get an opportunity at some point in the game for a goal, and it's whether they take it, but Chelsea more of the same from them.
Okay, let's head back to our commentators. So, Kenny and Des.
มันก็สิเป็นงด งัวงัวเฒ่า
This match is brought to you by Just Eat,
พี่น้อง สบายนางมันหยาบ
UEFA Champions League official sponsor.
สบายนางบ้านเฮามันก็พลอยเนาะ
Yes, welcome back.
งัวพันธุ์กับงัว
Team talks, no doubt, for the two managers, Carlo Ancelotti and Thomas
อันนี้มันต่างกันเนาะ
Think back to last week as two nil and three one.
อื ม
Guess that the Chelsea fans were thinking, the management.
As well. That's just the units getting into that second leg.
เผ็ด แซ่บ แซ่บเวอร์ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง
That first
ยายนาลีพาพ่อแม่พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกัน อืม แซ่บหลาย <coughs> คลิปก็ยาวแล้วเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็สิเบื่อเนาะจ้ะ ยายนาลีก็บ่มีหยังคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซะมีก่อนนะจ้ะ ยามมื้อแลงเอออยู่ไอร์แลนด์ก็สองทุ่มครึ่งสิสามทุ่มแล้ว ยายนาลีพามากินก๋วยเตี๋ยวรอบดึก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้คนติดตามช่องยายลีต่างแดนด้วยจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยายลีร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมาด้วยจ้า Good night จ้า บ๊ายบาย